สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเปิดกล่องนะ กล่องนี้ฮะ Panini ครับ Select นะฮะ ปี 2023-2024 นะครับพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะฮะ กล่องนี้นะ อยู่ใน seal box นั่นเองนะครับ กล่องนี้ก็ลุ้น ลายเซ็นนะครับ Look for autograph นั่นเองในกล่องนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีลุ้นพวกใบรันต่ำสุดเนี่ยก็จะเป็นทับ10นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ในคอลเลคชันนะ มีแบบในชื่อการ์ดเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะ กล่องนี้ผมเปิดเป็นครั้งแรก นะครับ เป็นกล่องแรกที่จะเปิดเลยนะครับ เพราะไม่เคยเปิดมาก่อนนะพอดีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ seal box นะ โอเคของพรีเมียร์ลีกนะครับ กล่องนี้เนี่ยอยู่กับผมมาน่าจะหลายเดือนแล้ว นะ มาถึงเวลาฤกษ์งามยามดีจัดเลยฮะ มาลุ้นครับว่าจะ ได้การ์ด อะไรเนาะนะครับ จะได้ลายเซ็นไหมนะครับ หรือจะได้ใบรัน หรือเปล่านะครับ มาดูกันลุยกันครับ สวัสดี นี่ละกันเนาะ ปึ๊บกรีดเข้าไปแล้วเหนียวเหนียวหรือไม่คม โอเคครับ จัดแบบทนุถนอม จัดไปนะครับ กล่องนี้จริงๆว่าหาเวลาเปิดนานแล้วนะฮะ ไม่ได้เปิดสักที นะครับ พอไปขายก็ขายไม่ออก เปิดเองเลยนะครับ มาลุยกัน นี่ในกล่องนี้นะ นี่ฮะ number ตัวเลขครับ 218615 ไม่รู้มีความหมายอะไรไหมนะ โอเค อุ้ย มี 24 นะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว อ่ะ 6 แพ็คนะ ดูมีนะหนาไหม ไม่นงไม่หนาเลยนะอ่ะ มาลุ้นใบรันแล้วกัน มีหมด 6 แพ็คนะ แพ็คก็ 4 ใบ แพ็คที่ 1 ฮะ แต่ซองสวยดิ มาครับ มาฮะ ลุ้นฮะ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดมาใบแรกครับ เป็นอเล็กซ์สกอตนะ อเล็กซ์สกอตของ บอร์นมัธนะ RC ด้วยนะ แล้วก็ B ใบ Purple Mojo นะ ใบสุดท้าย นะครับ ตามด้วยฟิลโฟเดนฮะ ฟิลโฟเดน แมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็ เชลมิตี้นะครับ RC ของ เอเวอร์ตัน เก็บใบสี่ไปเก็บก่อนนะผมไม่รู้ว่ารันหรือเปล่านะ อาจจะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ไว้ลุ้นหน่อย ไว้ลุ้นหน่อย มีอะไรให้ลุ้นนิดนึงนะครับ ซองที่2เมื่อกี้รู้เป็นบัฟเฟอร์โมโจและสีม่วงนะ แต่ไม่รู้เป็นใครนะเพราะยังไม่ได้เห็นนะครับว่าเป็นนักเตะคนไหนเนาะ อ่ะประเดิมเปิดมาครับใบแรกครับเป็นอารอนเฮกกี้นะของเบนฟอร์ดนะ ใบนี้ สีน้ำเงินสีน้ำเงิน คืออะไรเอ่ยไม่รู้เก็บไว้เหมือนกันตามด้วยจอร์แดนพิกฟอร์ดนะฮะจอร์แดนพิกฟอร์ดเอเวอร์ตัน แล้วก็ ของบอลมัดนะสบายยี่อ่ะเอ๊ะคนตัวคนนี้ไปอยู่ไอ้นี่ไหม ปารีสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อ่ะเก็บไว้ก่อนไว้สอง ขออนุญาตเก็บไว้ได้มีได้ลุ้นนะผ่านไปแล้วนะครับสองซอง ซองที่3ครับผม ซองที่3นะ คือก็กล่องนี้เนี่ยถ้ามีลายเซ็นจะเป็นเหมือนแบบลายนกยุงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ หรือเป็นบูชิเมอร์นะ อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> มาครับอ่ะ ใครเอ่ยของ เบลกาดอะนะ ของวูฟนะ แล้วก็อันนี้สีม่วงเหมือนกันนะครับอุ๊บของวูฟนะครับตามมาด้วย แซมบี้ลูคองก้านะ อันนี้อยู่กับลูตันทาวนะ น่าจะยืมตัวไปนะครับตอนนี้ไปฮัมบูร์กแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นใครครับเนี่ย โอ้อเล็กซานเดอร์อิซักนะกองหน้าลิเวอร์พูลครับผม กองหน้าลิเวอร์นะอุ้ยเก็บ อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน สีสีที่ลุ้นไว้ก่อนเรา เปิดมีกล่องเดียวไง ให้ลุ้นนานๆทั้งนิดนึง ซองที่4ครับผม ซองที่4นะฮะ ใบนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย เฮ้ยทับ10ว่ะอ้าวลุ้นสิครับ <laughs> เฮ้ยสีทองมันทับ10นะคือกล่องเนี้ยมันลุ้นต่ำสุดคือมันลุ้นทับ10อ้าวละโหเก็บเลย ลองให้ลุ้นหน่อย ลุ้นวางไว้นี่วางไว้นี่ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน25ฮะ25ทับ10ครับจะถูกฝาถูกตัวหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับจะทีมใหญ่ไหม รอลุ้นรอลุ้นนี่ก็สีม่วงนะ มาติเนสฮะ มาติเนส วิลล่านะ มิเกลอาเมรอนนะฮะตอนนี้อยู่ไหนกันไม่รู้นิวคาสเซิลนะนี้ จุดนิวคาสเซิลแล้วก็ดูคูเร่ฮะเอเวอร์ตัน ไปตัน ซองสุดท้าย เอาละลุ้นทับ10ดีกว่า ถือว่าซองนี้กล่องนี้มันเหนียวเหลือเกินนะอยู่ผมมาหลายเดือนไงผมว่าเอ๊ะไม่ออกสักทีเว้ย มาขันไม้ขันมือวันนี้เปิดเองเลยนะครับ ไม้เหรอเทอร์ซันเหรอของเบอร์ลี่นะ เฮ้ยอันนี้ก็สีม่วงเอ้ยทำไมสีม่วงมันสีม่วงใบนี่ล่ะ เดี๋ยวเปิดนี่กันนะชาวโกเมสนะบุ๊บอาร์ซี ขอใบสุดท้ายก่อนเนาะ เฮ้ยใบสุดท้ายมันเป็นเหมือนแบบปีซึมนะ นี่ฮะคนนี้ฮะใครเนี่ยโอ้โคพาเมอร์ผมไม่ทันได้ดู นี่ฮะปีซึมนะคือเหมือนเป็นใบ silver อ่ะ เราเรียกเป็นใบ silver นะ บิ๊กวับบิ๊กวับนะใส่ sleeve หมดโคพาเมอร์นะเชลซี สวยงามนะ หรือทับ10ขอเป็นโคพาเมอร์ได้ไหมอ่ะ <laughs> โอเครอลุ้นกัน ไว้ก่อนผมลุ้น อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะผมว่าไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็น รันหรือเปล่านะ Purple Mojo นะครับอุ๊ยอันนี้มันเห็นชื่อแล้วเนี่ย มัน ผมกลับถูกไหมทีมสีน้ำเงิน ทีมสีน้ำเงินนะครับกับคนเนาะทีมสีน้ำเงินนะฮะ ใครครับ ไปครับช้าๆแบบนี้เอ้ย RC หัวแบบนี้ ใครเอ่ย เปิดไปเลยดีกว่านี่โอ้คาร์ลอสเบเรล่า นี่นะมีข่าวกับแมนยูนะ ไบรตันบอกเอามา100ล้านปอนด์นะครับ แมนยูบอกเดี๋ยวก่อนซัมเมอร์หน้าละกันนะเป็นใบโอ้ใบรันนะ302/325สวยงามนะเฮ้ย RC ไว้คาร์ลอสเบเรล่า สวยงามสวยงามใส่ sleeve อ่ะ นี่ครับไบตันนะนี่ โอเค อันนี้สีเงินเนาะสีม่วงนะสีม่วงนี่น่าจะม่วงนะ อันนี้เป็น1ใบรันนะไม่ได้มันการันตี1ใบรันหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยเอ้ยแต่มันมีสี หรือมันไม่ใช่ทับ10เลยเนี่ยตายแล้ว ค่อยว่ากันอีกทีนึง อุ๊ยเป็นทีมอะไรฮะไปเอาตาพรีเมียร์ลีกโถโลโก้พรีเมียร์นะ โลโก้พรีเมียร์ลีกนะครับ select นะอุ๊ยหัวแบบนี้ใครครับ ใครครับหัวสั้นอย่างนี้ เปิดมาเป็นคนนี้ครับ เนาะดันจูม่านะ ดันจูม่าของเอเวอร์ตันนะครับดันจูม่านะใบนี้ไม่ run นะ พิซึม ไม่ run นะ อันนี้ชื่อมันเนี่ย เทอร์เรนซ์นะฮะ นี่นะครับ ดันจูม่า ไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ไหนแล้วดันจูมา อ่ะโอเคแยกออกไป ใบนี้แล้วกันนะใบนี้สีม่วงมานะเฮ้ยนี่สีแดงนี่ผมเห็นแบบๆสีแดงอะ สีแดงนะครับ แนวนอนแนวนอน แนวนอนแบบนี้ นะครับทีมสีแดง แดงแจ๊สอย่างนี้เอ้ยใช่แดงไหมเนี่ยสีแดงนะ ครับ สีแดงนะครับ สีแดงไปใกล้นึงใครครับ อ้าวใครวะเนี่ย ไหนนะ RC นะเชฟฟิลนะ เชฟฟิลนะครับอาเนลนะฮะ ใบนี้ก็ไม่รันนะอาเนลเนี่ยนะ ฟิลเลเวลนี่นะฮะ ของเชฟฟิลนะครับผม มาดูนู่นอ่ะใบนี้ดีกว่าใบนี้นะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นสีทองใบนี้ ตรงนี้ ครับอีซักปิดหน้าอยู่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแนวตั้งล่ะ สีเหล็กครับ แดง สีแดงอีกแล้วนะ แต่ทีมใหญ่ไหมเอ่ย จะใหญ่ไหมจะใหญ่ไหมออกไปที่คนนี้ครับฟิลิปบิลลิงนะ ของบอลมัสนะฮะของบอลมัสนะ นี่นะครับบิลลิง บอลมัสนะครับมาหนึ่งใบ เก็บไปก่อน สีทองไว้สุดท้ายเลย นะครับ แรงแรง อ่ะ สีน้ำเงินน้ำเงินไม่รู้ว่ารันวะนะ เรามาลุ้นกันอึ๊บ แบบ น่าจะเป็นทีมสีน้ำเงินนะ บูอัมบูวะเนี่ย บูอัมบูหรือเปล่านะ หัวอย่างนี้นะฮะหัวอย่างนี้นะครับทุกท่านใครครับ นั่นเลยสิครับใครครับ ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ยมิโตมะครับมา ไคโอรุมิโตมะนะฮะ ไม่รันนะ ไม่รันนะเฮ้ยแต่มันสวยดิ มิโตมะนะมิโตมะนะ ไบตันนะเฮ้ย โอ้ไบตันมา2ใบแล้ว แล้วมาลุ้นสีทองดีกว่า ถ้ามัน การันตีหนึ่งรันว่ะ แล้วสีทองมันคืออะไรอ่ะอาจจะไม่ใช่ทับติบก็ได้นะ โอเค อุ้ย เอาใบสุดท้ายใบสุดท้ายครับกาเบรียลเจซุส กาเบรียลเจซุสนะเป็นปิซึม ปิซึมนะครับมันจะวิ่งวับนิดนึงโอเค ไปเก็บไว้ก่อนเจซุส ปุ๊บ แล้วก็ อันนี้ประตูนะผู้รักษาประตูของไฮรูตันทาวเหรอ แล้วก็ตามมาด้วยครับใบนี้ฮะแม็กเบอร์นี่ แม็กเบอร์นี่อันนี้ มันหลั่นทับ10เปล่าเว้ย <laughs> หรือมันเป็นแค่สีอ่ะหรือมันเป็นแค่สีเฉยๆนะผมอาจจะผิดไปเองก็ได้นะ สีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินนะครับทีมสีน้ำเงินใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ยรอลุ้นเลยกันสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินออกไปที่ ใครนะเอดูอาร์เหรอพาเลทเหรอ ทับ10จริงๆด้วยนี่ไง4/10แหมผิดหวังนะเนี่ยนิดๆนะ แต่ถือว่าโอ้โหได้ทับ10ถือว่าโอเค นะครับแต่เสียดายที่ไม่ได้ทีมใหญ่นะ เสียดายไม่ได้ออกแบบตัวทีมใหญ่นะโอ้โหแต่ไม่เป็นไร เฮ้ยถือว่าได้ทับ10มานะครับสวยงามเหมือนกันนะ นะครับไปดู ไม่แน่ใจว่าปัจจุบัน ยังอยู่พาเลทไหมเนี่ย ไม่ติดตามข่าวสารเลยอ่ะสรุป1กล่องนะฮะ1กล่องเดี๋ยวผมแยกออกมานิดนึงแล้วก่อนนะ อ่ะเริ่มจากเป็นใบเป็นปึก เบสนะก็ได้ประมาณ จำนวนหนึ่งนะฮะ นะครับ แล้วก็เป็นใบเริ่มใบ ปริซึมนะหรือแบบใบ silver นะครับบิงวับก็จะมีพาลเมอร์นะกับเชซุสนั่นเองนะฮะ นี่นะบิงวับนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบ สีเนาะไม่รันนะฮะมีมิโตมะนะสีน้ำเงิน บีลิงนะฮะแล้วก็ มีอาเนลเนาะแล้วก็อันหนึ่งก็จะเป็น นันชูมา นี่นะครับแล้วก็อ่ะมีใบรัน2ใบโชคดีได้ทับ10เหมือนกล่องนึงเนี่ยมันน่าจะการันตี1รันมั้งนะ แล้วก็จะมีนี่ฮะ RC คาร์ลอสเบเรล่านะเปิดมายังสวยเลยทับสูงมาหน่อยนะ325นี่นะครับแล้วก็อันนี้ฮะทับ10ครับ เอดูอาร์นะ ออสนี่อ่ะเอดูอาร์คริสตัลพาเลซนั่นเองนะครับ ดูไหมข้อมูลในปัจจุบันเนี่ย นักเตะอยู่ไหน <laughs> นะครับนี่นะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะไม่ลายเซ็นไม่ออกนะ เสียดายไม่ออกลายเซ็นแต่ก็ถือว่าได้ทับ10มา1ใบนะครับแล้วก็มีรันนะครับคาร์ลอสเบเรล่า นะครับ เป็นปี RC ของเขาอีก1ใบนะครับทับ325นะอาจจะรันสูงไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็น่าจับตา ดูเหมือนกันตั้งแต่คนนี้นะมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับไม่แน่ อนาคตอาจจะได้ย้ายทีมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะไม่ได้เปิดกล่องเล่นนานแล้วนะครับก็เลยอาจจะมีติดๆขัดๆบ้างครับยังไม่ได้รู้จังหวะเท่าไหร่ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะมีกล่องเข้ามาอีกนะเดี๋ยวคอยดูว่าจะเป็นอะไรนะครับอ่ะ ไว้พบกันใหม่ครับในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ